ครับในคลิปนี้ก็ มาพูดถึงตอนที่ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะตอนที่ท่านครูบาบุญชุ่มเนี่ยท่านจะเข้าไป ในป่าหิมพานต์
อ่า
นะครับป่าหิมพานต์เนี่ยมันจะเหมือนกับในตำราหรือว่าในเรื่องที่เราเคยได้ฟังในหนังที่เราเคยดูไหมนะครับ
อ่าอันนี้น่าสนใจแล้วเนี่ย เหมือนไหม มีอัศจรรย์มีอะไรไหม
ครับ ทีนี้ท่านบอกว่า เมื่อท่านไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย วันแรกเนี่ยท่านเดินเข้าไปในป่าเนี่ย ไปกับดร.อุดมนะไม่ได้ไปคนเดียวนะก็มี
มีชาวบ้านไปด้วย
โยมไปด้วยมีโยมไปด้วย
มีโยมไปด้วย
พอไปแล้วก็ไปถึง เมืองปกคลาในตอนเย็นแล้วก็เลยไปพักอยู่กับแม่ชี เป็นวัดที่มีแม่ชีอยู่3 คน
อืม
แล้วก็พักอยู่ที่นั่นคืนหนึ่ง
อืม
พอรุ่งเช้าเนี่ยดร.อุดมเนี่ยก็กลับ
ค่ะ
ทีนี้ท่านก็ ออกเดินต่อรุ่งเช้าก็ออกเดินต่อ ทีนี้ไปเนี่ย <coughs> ไปเข้าป่าไปเนี่ยก็ไปพบกับหลวงปู่องค์หนึ่งนะหลวงปู่องค์นั้นก็ชื่อว่าสุพัฒน์ นะหลวงปู่องค์นี้เป็นชาวเนปาล นะวัดท่านเนี่ยก็อยู่ในป่าลึกแต่วันนั้นน่ะก็ไปเจอท่านท่านก็เลยบอกว่าเอางั้นก็ไปด้วยกัน ท่านก็เลย พาไป ก็เหมือนกับเป็นคนนำทางไปด้วยในตัว อ๋อแล้วก็มีโยมไปด้วยอีก2 คนก็คือเป็นชาวเนปาลที่มากับหลวงพ่อแหละหลวงปู่นั่นแหละก็คือทีนี้ก็ออกเดินไปลัดเลาะไปตามแบกกดไปตามหมู่บ้าน เล็กๆน้อยๆมี แม่น้ำลำธารเรียกว่าภูเขาน้อยใหญ่ไปขึ้นดอยธุดงค์
ธุดงค์ขึ้นไปคนเดียว
ไปกับไปสามคน
ไปสามคนอ้าว
มีหลวงปู่แล้วก็มีลูกศิษย์อีก2 คน
อืม
แล้วก็มีครูบาท่านครูบาก็เป็น 4 คนก็เดินไปด้วยกันนะครับ
สี่คน อ่าสี่
ก็พอไปถึงเวลาเย็นก็ไปถึงวัดของ หลวงปู่สุพัฒน์นี่แหละเป็นวัดเล็กๆท่านอยู่ที่นั่นองค์เดียว ก็ไปนอนอยู่ที่เป็นห้องเก็บฟืนเพราะมันวัดเล็กๆก็ไม่มีที่นอน
ไม่มีที่นอนเยอะ
ใช่ใช่ก็เป็นเหมือนกับวัดที่อยู่บนดอยอ่ะ
เออ
ดอยแต่ทีนี้เป็นดอยน้ำแข็ง
อื
เป็นดอยน้ำแข็งมีแต่น้ำ
มหนาวยะเยือกเลย
มีน้ำแข็งปกคลุมเป็นหิมะอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้พอตรงนั้นเนี่ย ก็ ท่านก็ตื่นเช้ามาเนี่ยท่านก็ มีต้มน้ำถวายหลวงปู่ต้มน้ำร้อนถวายหลวงปู่ก็พาไปกันไปบิณฑบาตก็จะมีชาวบ้านไม่กี่หลังคาหรอก พอได้อาหารมาเล็กน้อยแต่ท่านก็ไม่ได้ฉันอะไรมากเพราะว่าท่าน ฉันผลไม้อะไรเงี้ยเป็นหลักอยู่แล้วนะใช่มังสวิรัติเป็นหลัก
มังสวิรัติ
ทีนี้ท่านก็พักอยู่ตรงนั้นนะ3 คืน อยู่ที่วัดเกิดหลวงปู่สุภัทรนะ3 คืน หลวงปู่สุภัทรเป็นชาวเนปาลนะ แต่ว่าเป็นหลวงปู่อยู่ที่วัดนั่นแหละก็พัก
อืม ท่านนี้ถือว่าสะดวกในการเดินทางเลยนะฉันมื้อเดียวแถมว่า
<laughs> ใช่
ฉันผลไม้อีกอืมไม่เป็นภาระในการเดินทาง
ใช่ ก็ ใช่เรื่องจัดเรื่องฉันเรื่องกินเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
เออ
ทีนี้ก็ ท่านก็บอกหลวงปู่สุภัทรว่าจะขอลาเข้าไปข้างในอีกลึกๆเข้าไปอีก
อืม
ทีนี้หลวงปู่สุภัทรเนี่ยท่านก็เป็นคนพื้นที่เนาะท่านก็บอกว่าจะไปจริงๆเหรอเพราะข้างในเนี่ยมัน
อันตราย
อันตรายมากนะหิมะก็ตกเส้นทางก็ไม่รู้จัก
ค่ะ
ในนั้นมีเสือมีแรดมีงูมีอะไรสารพัดอย่างอ่ะแล้วมันไม่ได้เป็นทางคนเดิน
อืม
ต้องปีนป่ายต้องอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็ห้ามไว้นะแต่ว่าท่านครูบาบุญชุ่มท่านก็บอกว่าจะไปตายเป็นตายใช่ตายเป็นตายยังไงก็ตายก็คือตายขอเข้าไปนะ
ตั้งเป้าหมายมาแล้ว อืม
ไม่กลัวว่างั้น ทีนี้ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ย จะขอไปด้วย
อืม
จะขอไปด้วย
ท่านให้ไปไหม
ท่านก็บอกว่า ถ้าอยากไปด้วยเนี่ยก็ไปก็ได้ท่านก็ว่านะ ก็เลยตกลง ก็เลยไปกันนะครับทีนี้ไปกันเนี่ย คือคนเนี้ยเขาก็ไปได้ไม่นานหรอก เขาก็กลับ เขาก็ไม่อยากไปต่อแล้วมันอันตรายเขาก็กลัวเหมือนกันใช่ไหมทีนี้ท่านก็เหลือคนเดียวแล้วแหละ
อืม อืม
ก็ไป คนเดียวใช่
ธุดงค์ธุดงค์คนเดียว
ก็คือแบกกดสะพายบาตรมีกาน้ำ
อืม
มีอุปกรณ์เท่านั้นแหละจีวรสบงแค่นั้นแหละไม่มีผ้าห่มนวมไม่มีอุปกรณ์มีพวกชุดไฟเหมือนที่จุดใต้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คบไฟคล้ายๆอย่างนั้นนะไปด้วยเพราะมันหนาวเนาะ
ไฟ นำทาง
มันหนาวก็จะต้องมีเวลา นอนก็จะจุด
ผิงไฟ
มีฝิงว่าใช่อย่างเงี้ย
อืม
ก็มีอุปกรณ์แค่นั้นแหละ นี้ท่านก็ไปแต่ท่านก็ไปด้วยความปิติยินดีนะไม่ใช่ไปแบบว่าบังคับทรมานไม่ใช่ท่านยินดีที่จะไปท่านก็ เอาสมาธิเอาสวดมนต์เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ตั้งปณิธานแล้วก็เดินไป ทีนี้ไปมีอะไรมั่งทีเนี้ยระหว่างทางเดิน ขึ้นเขาลงห้วยข้ามแม่น้ำ ลอดอุโมงค์เหมือนกระถ้ำทะลุเข้าไปแล้วก็ทะลุออกด้านโน้น
อืม
อันเนี้ยผ่านแม่น้ำไปอย่างเงี้ยเดินลัดเลาะตัดไปเรื่อยเราลองนึกภาพว่าเราเดินเขาอะเดินป่าที่ไม่มีทางคนเดินอะ
อืม อ๋อ
มันจะอันตรายขนาดไหนใช่บางทีก็ต้องปีนป่ายเอาจีวรไต่เชือกขึ้นไปอะไรเงี้ย
ลำบาก อืม
เพราะมันเป็นหน้าผา
อื
ใช่ไหมมัน
ม
ไม่ใช่ทางคนเดินแบบลาดปูนลาดยางหรือทางลูกรังไม่ใช่ไม่มี มันต้องบางทีเป็นผาชันก็ต้อง ไต่เถาวัลย์ขึ้นไป
โห
ใช่ปีนป่ายเหมือนในหนังทาซานอะไรเงี้ยคือแบบ
เสี่ยงมากเลยนะ
ไต่เชือกขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วก็เดินต่อ นะไปอย่างเงี้ยห้อยโหนเถาวัลย์ข้ามแม่น้ำเส้นทางลำบากนะครับบางทีเนี่ยไปเจอรอยเสือ ใหม่ๆเลยเจอขี้เสือรอยเท่าชามนี่เบิ่มเลยท่านบอกว่าเสือหิมพานต์นี่มันตัวใหญ่จริงๆขนาดรอยมันยังเท่าจานนี่
อืม อ๋อ
แต่ท่านไม่เห็นตัวนะแต่มันเห็นใหม่ๆอยู่
เท้าจานนี่ก็เท้าช้างเลยแหละ
<laughs> ใช่แต่ว่าเจออะไรมั่งนกยูงทองหงป่า
อื
นะ
ม
ลิงนี่ไม่ต้องพูดถึงพวกลิงพวกกระต่ายพวกอะไรเยอะแยะไปหมด
มันอยู่ได้ยังไงเนาะหนาวหนาว
มีกวางมีเก้งมีสัตว์
สัตว์ใหญ่
บางทีเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวอะไร
ๆอืม
แต่ว่าไม่เห็นตัวมันแต่เห็นรอยเท้ามัน
อ๋ออืมอืม
เยอะแยะไปหมดเลยถามว่าท่านกลัวไหม ท่านบอกว่าท่านไม่หวาดหวั่น
อืม
ท่านไม่หวาดหวั่นเพราะว่าปณิธานของท่านเนี่ยคือต้องการที่จะ
ท่องแดนหิมพานต์
ใช่ต้องการที่จะดำเนินรอยตามพระพุทธเจ้าต้องการที่จะ
อืม
ไปแผ่เมตตาไปโปรดสัตว์อย่างเงี้ยต้องทำตรงนี้ให้สำเร็จนะท่านก็บางทีเจองูใหญ่ๆเนี่ยท่านก็ให้มันเข้าไปก่อน ให้เขาไปก่อนท่านก็หยุดรอ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ไม่ทำอันตรายท่านนะท่านแผ่เมตตาให้นะครับ
อื ม
น้อมจิตน้อมใจแผ่เมตตาทีนี้ผ่านหมู่บ้านไปบางทีก็เจอหมู่บ้านนะหมู่บ้านเล็กๆมี 2-3 หลังคา มันอยู่ข้างในอ่ะในเขาลึกๆอ่ะ
โหไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ไม่มันก็คงเหมือนชาวเขาบ้านเราเนาะบางทีเราเข้าไป
พวกชนกลุ่มน้อย
ใช่ใช่ใช่บางทีเข้าไปลึกๆยังมีชาวเขาอยู่ 2-3 ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เหมือนพวกทะเลทรายก็มีเบดูอินอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อะไรอย่างนั้นนะนี่ก็เหมือนกันเข้าไปลึกๆก็จะเจอมีบ้างแต่ว่าไม่เยอะท่านก็ไปเจอหมู่บ้านหนึ่งมีอยู่
เออ
4-5 หลังคานะชื่อว่าหมู่บ้านมลาวดีท่านก็พักแถวนั้นนะเพราะว่าตื่นเช้าจะได้ไปบิณฑบาตไง
อืม อืมอืม
เพราะไปก็เหมือนกับ มันก็มีหิมะมีหมอกมีอะไรเงี้ยตอนเช้าอ่ะท่านก็ได้อาศัยข้าวชาวบ้านตรงนั้นแหละ
อ๋อ
ผลไม้อะไรเงี้ยท่านก็ฉันไปพออยู่ได้นะครับ ทีนี้ มันมีอยู่ ครั้งหนึ่งก็คือ <coughs> ท่าน ไปเจอ คือตรงเนี้ยคือท่านไปแบบมีเจอทางดีบ้างอะนะ
อืม
แล้วท่านก็ไปเจอที่หนึ่งที่มันท่านบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่สัปปายะมาก มันเหมือนกับเป็นที่ของแม่น้ำมันมาบรรจบกันอะแล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นทุ่งหญ้าทุ่งลานลานกว้างๆมีต้นหญ้ามีอะไรขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ต้นไม้เนี่ยท่านบอกว่าต้นไม้ที่นี่แปลกท่านบอกว่ามันเหมือนกับ มีคนปลูกไว้
อืม
เหมือนเป็นต้นใหญ่ๆสูงๆแล้วก็เป็นเรียงกันเป็นกลุ่มๆอ่ะกลุ่มหนึ่ง 4-5 ต้น 4-5 ต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มีพวก นกพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีผักท่านบอกว่าเป็นผักกาดมันเหมือนผักกาด
อืม
เอามากินได้
อ๋อ
เหมือนมีคนปลูกแต่ว่ามันเป็นของป่านะ
อืม
อย่างเงี้ยท่านก็ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เป็นมหัศจรรย์
ใช่เป็นสิ่งมหัศจรรย์กลางภูเขาป่าหิมพานต์นะ
กลางหิมะอ่าหิมพานต์
เนี่ยแล้วตรงนั้นก็มีน้ำตกนะมีน้ำตกแบบท่านบอกว่าน้ำตกสูงมากสูงเป็น10 กิโลเลยมองขึ้นไปนี่
แสดงว่าสวยมากเลยนะ
เหมือนในฝันเลยนะ
อ่าเหมือนสวยสวย
เหมือนภาพในฝันเลยนะตรงนั้นอ่ะท่านบอกว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนกับจะเป็นกลางๆหุบเขาแล้ว
อืม
คือท่านบอกว่าเห็นชาวบ้านที่ผ่านๆมาบอกว่าถ้าเกิดไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าไปอีกอาจจะเป็นประเทศทิเบตหรือเป็นจีนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะ
อ๋อเป็นชายแดนแล้วสิ
ใช่มันจะเป็นเหมือนกับสุดแดนสุดเขตของย่านนั้นแหละ
อ่า
อะไรเงี้ยเหมือนกับบ้านเราถ้าเกิด
สุดเขตเนปาล
ข้ามภูเขาไปจะเป็นพม่าอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นเขตอย่างนั้นแล้ว
อืม
ท่านบอกว่าแต่ตรงนี้ท่านบอกว่าสวยมากนะท่านก็ไปพักแล้วก็ปฏิบัติธรรมท่านบอกว่ากลิ่นมีกลิ่นดอกไม้หอมมากเลยไม่รู้ดอกอะไรแต่ว่ามีเยอะแต่หอมมากท่านบอก
อืม ใช่มักกะลีผลไหม
นะ
<laughs> หอมมากเลยมักกะลีผล
<laughs> อันนี้แบบ อันเนี้ยไม่แน่นะถ้าท่านไหนสนใจอยากจะตามรอย
<laughs>
ครูบา
ไป
ไป
ป่าหิมพานต์
กลางป่าหิมพานต์เนี่ยก
อืม็
นะก็เชิญนะแต่ว่าอาจจะต้องบุกป่าฝ่าดง
ต้อง เสี่ยงภัยกันหน่อยละเออ
เสี่ยงภัยนะ ทั้งเสือทั้งอะไรเนี่ยไม่รู้ละนะ
อืม
แต่ว่าท่านก็ไปทะลุไปถึงตรงนั้นได้อาจจะเป็นคนแรกๆหรืออะไรก็ไม่รู้อะที่เป็นชาวไทยเป็นพระที่ไปถึงตรงนั้นอะแต่ว่าตอนนั้นท่านเป็นเณรนะเป็นสามเณรอยู่แต่ก็เป็นอายุมากก็เกือบจะบวชใกล้จะบวชพระแล้วแหละครับ
ใกล้จะบวชพระแล้ว
ทีนี้ จุดสำคัญเนี่ยจุดหนึ่งที่ว่าเป็นกฎของกรรม นะก็คือ ตอนนั้นเนี่ยท่านสมาธิอยู่นะท่านก็เกิดนิมิ
อืม
ตว่า ท่านจะต้องถูกเขาจับไปขัง แล้วก็ทำร้าย
อ๋อ
ในนิมิตเนี่ยบอกว่าเป็นการชดใช้กรรมเก่า
อืม
กรรมเก่าที่ว่านี้ก็คือว่าท่านนิมิตว่าในอดีตการเนี่ย ท่านเคยเกิดอยู่ที่นั่นแล้วเป็นเหมือนกับเป็นเจ้าเมืองอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็บังคับให้คนงานเนี่ยมาสร้างปราสาท
อื
พอเขาทำไม่ดีหรือเขาทำไม่ถูกใจก็ทรมานเอาไปขังอย่างเงี้ย
อืม
ท่านก็ นิมิตเห็น แล้วในนิมิตก็บอกว่าท่านจะต้องถูก
จะไปขังเหมือนกัน
ใช่ถูกกรรมชดใช้กรรมตรงเนี้ย
ชดใช้
ท่านก็เลยบอกว่าก็ตายเป็นตายยอม
อืมอืม
ถ้าเป็นกรรมจริงๆที่จะต้องชดใช้ก็ยินยอมยินดี
ยินดี
ในวันนั้นเนี่ยตอนเช้าท่านก็ไม่ได้ฉันอะไรเลย ไม่ได้ฉันอะไรเลยก็นั่งสมาธิทั้งวัน
อืม
จนกระทั่งตอนเย็นถึงเย็นเลยนะ ไม่ได้ฉันอะไรตอนเย็นเนี่ย ลูกประคำก็ขาด ที่ท่านใช้บริกรรมอ่ะก็ขาด เล็บนี่ก็หลุด แล้วก็ไฟที่เป็น คบไฟที่ท่านถือใต้อ่ะที่ท่านเอาไปจุดไฟอ่ะ ก็ ดับ ไม่มีไฟคือไม่มีไฟไม่ขีดไม่มีอะไรหมด เนี่ย ก็เลย ท่านก็เลยบอกว่าจะทำยังไง ก็รอดูว่ามีใครจะมาจับมีใครจะมาทำอันตรายท่านไหม ก็มองไปข้างล่างเนาะมองไปข้างล่างภูเขาลงไปไกลๆอ่ะก็เห็นมีแสงไฟอยู่ คงเป็นกระท่อมชาวบ้านท่านก็นึกอะนะ
เออเออ
อยู่ไกลๆลิบๆนู่นน่ะท่านก็บอกว่างั้นจะเอาใต้ไปจุดเพื่อจะเอามาจุดไฟ
ผิงไฟ
เวลาตัวเองจะเดินจงกรมหรืออะไรเงี้ยมันจะได้สว่างหน่อยก็คือท่านก็ปกติท่านทำอย่างนั้นอยู่แล้วไง
อ๋อ อ่า อ่า ค่ะ
ทีนี้ก็เลย เดินลงไปข้างล่างอ่ะไปที่กระท่อมตรงนั้นน่ะท่านก็ไม่รู้เป็นของใครหรอกเพราะมันอยู่ไกลมากเลยเห็นแต่แสงไฟแวบๆอยู่ข้างล่างก็เดินไปนานพอสมควรกว่าจะไปถึงอ่ะก็ค่ำแล้วนะ
อืม
ทีนี้ ท่านก็ไปถึงกระท่อมเนี่ยก็ไปมองหาว่ามีคนไหมก็ไม่เจอใครสักคนอ่ะแต่ว่ามีแต่คบไฟจุดอยู่
อ่า เอออ่า
เป็นไฟเหมือนกับเป็นกองไฟอ่ะนะท่านก็เลยถือว่าไม่มีคงจะเป็นชาวบ้านแล้วท่านก็
ไป
จะเข้าไปจุดไฟ
จุด ไปต่อไฟ
ต่อไฟทีนี้พอเข้าไปเนี่ย ก็ ตอนนั้นน่ะ ก็เสร็จแล้วจะออกมาน่ะมันก็มีชายฉกรรจ์ เป็น20คนเลยนะ
โอ้
มันลุมท่านแบบไม่ดูหน้าดูตานะลุมแบบรวบตัวจับซ้อมตบตีต่อยอะไรเงี้ยกระทืบอะไรเงี้ยจนท่านล้มกลิ้งลงไปอ่ะ
เออ อ่า อืม
อย่างนั้นเลยนะจนแบบท่านก็เจ็บไปทั้งตัวแล้วท่านก็เป็นไข้ด้วยตอนนั้นนะคือมีไข้อยู่ด้วย
อ่า อ่าอ่า
อ่อนๆอ่ะก็คือล้มลงไปเขาก็ไม่ฟังอะไรเลยท่านก็บอกว่าท่านมาอะไรเงี้ยมาเป็นพระมาอะไรเขาก็ไม่สนใจ
อืม
ก็คือฟังกันรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ท่านก็โดนซ้อมซ้อมซ้อมใช่เขาก็จับ
อืม คนละภาษา
แล้วก็เอาเชือกมามัดแขนไพล่หลังอ่ะ
เออเออ
เหมือนนักโทษเลยเหมือนที่ท่านนิมิตเป๊ะเลย
อืม
ท่านก็นึกในใจนะว่าเหมือนกับที่เรานิมิตเลย
อืม
แล้วท่านก็แผ่เมตตาท่านก็พยายามแบบ คิดว่าเป็นกรรมของตัวเอง
แล้วหลุดไหม
เขาก็จับท่านน่ะจับท่านแล้วก็
อ่อยไหม กี่วัน
มัดหลังแล้วก็เหมือนกับว่าลากไปอ่ะ
อืม
ลากไปอีกที่หนึ่งลงไปข้างล่างอีก ลงไปอีกท่านบอกว่าท่านทั้งเจ็บทั้งอะไรท่านก็ไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกันเพราะมันมืดแล้วไง
อืม
แต่เขาก็ลากกันไปถูไปชกไปเลือดก็ไหลอะไรเงี้ยคือบาดเจ็บอะ
อืม
หัวแตกหรืออะไรเงี้ยหลายอย่างเลยแบบคือเยอะอะ ก็ไม่มีท่านก็บอกว่าท่านจะเอาขึ้นไปเอากฎเอาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจเขา
ไม่ยอม
ก็ไม่ยอม
หรือฟังไม่รู้เรื่อง
หรือฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้นะ
เออ
ท่านก็ถูกลากลงไปกึ่งลากกึ่งวิ่งกึ่งเดินกึ่งจูงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถูลู่ถูกังลงไปถึงข้างล่างเป็นเทวาลัย
อืม
ไอ้เทวาลัยเนี่ยท่านก็นึกในใจแล้วยังไงวันนี้ไม่รอด เหมือนจะบูชายันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนพวกจะมาจับคนไปบูชายันน่ะลัทธิอะไรของเขาอะอะไรอย่างนั้นน่ะ
เอาคนป่าอะไรแบบนี้นะเออ
ท่านก็ยอมท่านบอกว่ายังไงก็ตายก็ตายที่นี่แหละ
ถ้าชีวิตจะจบตรงนี้ก็ สิ้นสุดกันตรงนี้
ใช่
อ่า
ท่านก็ถือว่าท่านจะได้ใช้กรรมไป